สวัสดีครับ อัปเดตด่วนนะครับ ร้านค้าจำกัดเวลา ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ร้านค้าจำกัดเวลานะครับ ก็จะมีปีกนะครับ เซราฟิม กล่องอุปกรณ์นะครับ เฟสที่1นะ เลือกได้ทุกชิ้นนะครับ ตั๋วม่วงนะครับ แล้วก็ตั๋วฟ้า ควายตู่นะครับ จินนี่ แล้วก็เมดิโลนะครับ อันนี้หมดแล้วนะครับ หมดไวมาก ทองนะครับ 300,000 ทองนะ 300 ปองเองนะครับ ถูกมากๆนะครับ ก็ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ 76 ชั่วโมงนะ หรือประมาณเท่าไหร่อ่ะ 3 วันเหรอ ประมาณ 3 วันได้นะครับ ก็รีบๆกันนะครับ เพราะว่าตัวกิจกรรมนะครับ ใครมาช้านะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ใครช้านะ ก็จะอดไอเทมนะครับ ที่สำคัญนะ อย่างเช่นนี้ครับ คริสตัลนะครับ น้ำค้างนะครับ เห็นไหม ใครต้องการเศษสัตว์เลี้ยงนะ หรือขาดอยู่นะครับ ก็สามารถแลกกันได้ แล้วก็กล่องอุปกรณ์นะครับ พอแลกกันได้นะ ปีกเซราฟิมหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับว่าเซราฟิมอันไหนเอ่ย เซราฟิมรู้สึกว่าจะเป็นสีทองครับ นี่ครับ ก็แลกไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเซราฟิมหรืออันนี้นะครับ นาทีซัตนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะ 2 ปีกนี้คือแบบ the best มากๆนะครับ ของเกมนี้นะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ กับการอัปเดตด่วนนะครับ ร้านค้าจำกัดเวลา